สวัสดีเพื่อนๆ นี้ช่วงเย็นแล้วนี่พระอาทิตย์ตกประมาณนี้แล้ว เย็นแล้วน้องทราย ลงเล่นโคลนเพิ่งเสร็จนะเนี่ยตัวมอมแมมมากเลย นี่ มอมแมมมากเลยกำลังกินข้าวกันนะแม่กินข้าวกินหญ้า กินข้าวโพดกันนะนะครับกินข้าวกูเนี่ย ผิดพลาดถูกไปทั่วนี่มอมแมมครับ ไปใกล้ๆไม่ได้นะมันชนอีก มันเล่นโคลนเสร็จนี่แบบมันมีอารมณ์นะ ไปชมเราไปทั่วนะ กินมาวิ่งไปวิ่งมา ตอนมันลงโคลนนี่มันน่ารักนะผมไม่ได้ถ่ายให้เพราะว่าผมต้องลงโคลนด้วยเนาะ ต้องลงโคลนต้องให้อาหารช้างนะครับไม่ทันถ่ายให้ถ้ามือผมไม่เปียกผมโอกาสผมจะถ่ายให้แต่ไม่มีใครถ่ายให้ถ้าใครถ่ายให้มันน่ารักเพื่อน ให้ดูตอนมันลงโคลนนี่มันน่ารักมาก นี่อยู่กันนั้นนะก็ประมาณนี้นะ น่ารักมากเลย ยังไงก็เดินหน่อยนะไม่เดินนี่มันอยู่ที่เดินไม่ได้เลย รวมมาชนมากอะ นี่ดิ จ้องมาแล้วเหรอ บอกแล้วผมไม่เข้าใกล้ไม่ได้นะเข้าใกล้มันจะทำอย่างเนี้ย เราต้องถ่ายไว้ห่างๆนะเพื่อให้มีอะไรเนาะ ให้แบบ ให้ก็ปลอดภัยต่อเราด้วย และให้เพื่อนๆได้ดูด้วยเนาะ แรงมันเยอะมากแล้ว ถ้ามันชนนี่หนักมากเพื่อนๆมันตีผม เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานที่ในคลิป ผมยังไม่ได้ลงว่านั่นนะ ตีผมในคลิปนั้นนะ ตีฟ้าผมเกินหักอะ แรงมันมีแล้วดูดิตัวมัน ประมาณเท่าไหร่ละ ถ้านั้นหนักนี่ผมไม่เคยไปวักให้นะ ก็ผมว่าประมาณ400 โลได้นะครับประมาณนี้ ถ้าไม่ถึง400ผมว่า350น่าจะถึงนะเพราะว่า ดูจะแบบสภาพไม่ใช่เนื้อตัวแล้วหนักแล้วนะ ให้คนนี่ให้คนยก ผมว่ายก6คนจะไม่ได้เลยนะ ตัวใหญ่มากตัวเกือบเท่าแม่แล้วอ่ะ ดูไปนะ เดี๋ยว ให้แบบ ดูวันนี้นะ อันนี้เขาไม่ให้ดูนะเขาก็ขยับไปเรื่อยเราขยับไปนู่นมันก็จะขยับไปนี่เราสายเนี่ย สมองมันฉลาดนะตัวนี้ นี่ หาไปเลย ไป ไป ดูขา อาหารมันจะชิวทุกครั้งเลยตัวมอมแมมนิดๆนะเพื่อนๆ ให้ดูถ้าใครได้ดูเดี๋ยวผมจะถ่าย 3-4 นาทีให้เพื่อนๆได้ดูถ้าใครแบบมีเวลาไม่มากพอเนาะเพราะบางคนก็ทำงานด้วย เข้าใจ ถ่ายให้ 3-4 นาที ถ้าเป็น 10 นาทีมันจะถ่ายนานหน่อยนะ ให้เพื่อนๆดู 3 นาทีพอนะครับผมถ่าย อย่าถ่ายแค่ 3-4 นาทีอย่างเงี้ย เพื่อเพื่อนๆได้ดูแบบเต็มๆเนาะ แต่ผมติดใส่ถ่าย 10 นาที ผมไม่ถ่ายแล้ว เอาแค่ 3 นาทีพอ ชอบ 3 นาที 4 นาทีอย่างเงี้ยครับ ดูคลิปต่างๆ นี่ ยังไงก็จบเท่านี้นะเพื่อนๆ เดี๋ยววันหลัง ไม่ใช่วันหลัง เดี๋ยวผมทำคลิปอย่างนี้ ให้เพื่อนๆได้ดูทุกวันเนาะ ถ้าใครที่ชอบดูนะ ใน YouTube ก็มีคนดูเยอะขึ้นแล้วเนาะ มีผู้ติดตาม 400 แล้วนะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาติดตามนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูทุกวัน นี่